สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจ กินแซบนัวครัวหมอลำนะคะพี่วีสุพิตาค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนแล้วนะคะทุกคนมื้อนี้บรรยากาศดีดีจังไหนวะ ดีแบบลัวๆฝนมาค่ะพี่น้องอุดรฝนมานะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะมีฝนพี่น้องแล้วก็ฟ้าหลัวอยู่ตลอดเวลาก็เลยเป็นธีมสุดนอนค่ะ คือล้างหน้าเปรียงฟันแล้วนะทุกคนแต่ว่าลงมากินข้าวพี่น้องก็เลยมาเบิงกับข้าวครัวมื้อนี้นะคะสำหรับครัวใหญ่เสียงอิสานนะคะบ่อึดแนวอยากแนวกินนะคะเพื่อลูกๆเต่าๆของเฮากินอิ่มนอนอุ่นฝันดีแล้วก็มีพลังในการทำงานนะคะหรือว่าซ้อมเต้นอืมที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคนในเบิงในชมกันกับข้าวมื้อนี้เดี๋ยวพี่วิพามาเบิงค่ะว่ามันมีอหย่างเนี่ย เมนูวันนี้เป็นลวกผักเอ้ยลวกผักเพิ่นมาเมนูวันนี้เป็น ลวกผัก ตำแจวนะคะตำแจวโอ้อันนี้มีคนจำไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆก็คือเพิ่นกินแล้วเจ้าของจึงมากินต่อพี่น้องนะคะ ก็สิมีอ่า ทอดปลานะคะทอดปลาช่อนนะคะปลาช่อนเออหรือว่า ปลาคอนะคะปลาคอปลาช่อนนี่นะพี่น้อง ทอดแห้งๆนะคะแล้วก็ ปลาเสียบธงค่ะพี่น้องอืมปลาเสียบธงแล้วก็ เอ่อ อิหยังเนี่ย ปลายังวะ ปลาหลดนะคะเออปลาหลด แล้วก็ ปลาอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าชื่อปลาหลดหนาปลาหลดนี่คือเขาเจ้าเอิ้นว่าหนาเป็นหยังคือว่าหนาปลาหลดพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าหนามันเป็นจังซี่
แหลมจนหลอดเอาบักต้นได้ละ
เออ หนามันแหลมจอดลอดนะคะทุกคนก็เลยเอิ้นว่าหนาปลาหลดเนี่ย แล้วก็อันนี้ปลา ปลาอะไรวะ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนนะคะปลาเนื้ออ่อนแห้ง
แต่ว่าขันบ้านเฮาบ่เรียกปลาปลาปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยมบ่เออบ้านเฮาเอิ้นปลาเสี่ยมนะคะแล้วก็มาที่ดิ่งพระสุธาค่ะทุกคน
เขียดแห้ง
เขียดแหงเขียดเต้นนะคะพี่น้องมันก็สิมีท่าเต้นแน่โอ้ท่าเต้นเป็นจังซี่แน่ เออ โอ้ท่าเต้น อ้วนนะเฮ้ยแต่เป็นหยังกับขาไขว้ตลอดเลยได้นี่นั่งนี่ อืม โอ้ท่านี่ก็สวยนี่
ทำตัวเล็กๆอีกแล้วทำตัวเล็กๆอีกแล้ว
<laughs> ทำ ดูเด้ดูเด้เอ
ทำตัวเล็กๆอีกแล้ว
อ อ่าลวกผักพี่น้องอันนี้ลวกดอกหอมอืม อุ้ยปน ปนแห้งอันนี้ฝีมือพี่หญิงปานดำนะคะ
เมื่อเมื่อกี้แถลง
อืม
เกี่ยวผ้า ทำไม
อุ้
ใจ
ย
สาวบ้านนอกนา
อืม ผักสวยๆ กินกับน้องๆคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่ากินคนละผ้านะคะ ครัวเฮา อืม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วพี่น้องเที่ยงแล้วนะคะ
ใช่อะ
แม่ครัวเฮาก็เริ่มมาเขาอีกแล้วค่ะเฮ็ดต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ตอนแรก
เออ เช้าใส่เที่ยงเที่ยงใส่แลงนะคะอันนี้พี่หญิงปานดำเฮ็ดให้กินนะคะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะเห็นโทรมาค่ะ
นี่ครัวเฮากับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้
อะไรคะ
เออ กินนำกันบ้านอยู่ซื่อใด
ส่งของ ส่งของจากไสคะ
อืม
ซื้อพรพันธ์ค่ะ แมน เออบ่มีกับบ่เป็นหยังค่ะเอาแค่นี้สั่น โอ้คนละงง
อืม กับลวกผักค่ะ
อย่างนี้ก็มีได้วยเหรอ
เขาก็เศร้าหาค่ะพี่
แล้วโทรตั้งหกสายเลยนะ มันเป็นหน่อยๆได้ล่ะ
ต้องถามต้นทางมาถ้าคุณมีของมาส่งเป็น
ใช่
ต้นทางมาจากที่ไหน
นั่นแหละพี่ก็กลัวอยู่นะไม่ไม่ใช่พี่ไม่กลัว
ยัง
มันเคยมีกรณีแบบนี้เนาะ
อืม
นกเที่ยวผ่านทาง
อืม
ลืมกันไปนั้นใช่ไหม บอกว่ากินกับหยังกับป่นนะ
กับบน เลิศ ปลา
เขาบอกว่าให้ต้องกินแบบเสียงดังๆไง
ปลาช่อนนา มันบ่มีเครื่อง บ่มีไม้
อ๋อมันต้องมีไมค์เหรอ
อืม อืม เห็นว่าหนาจังสิบ่กินปลารสนำพี่น้องเพราะว่าหนา ย่านหนาน้อยคือปลารส <laughs> บ่แม่น บ่มักกินแม่นหนาคือกันก็เลยบ่กินกันซื่อๆ ปลารสปลาไหลบ่กินพี่น้อง เพราะหนาคือปลารสปลาไหลอยู่แล้วนะแล้วบ่กิน แต่ว่าเขียดกินพี่น้องดิ่งพระสุธากินนะคะ แต่ว่าให้ขาบ่ขา <laughs>
กินอะไรกินยาก
น้องน้องเบกการุณ
ถ้าวันหนึ่งเราหายไป อยากให้รู้ไว้ว่าพยายามที่สุดแล้ว
อื ม กรอบ อร่อยค่ะ เลิศ กระติบข้าวเหนียว
เอมมี่ เอื้อนเหรอ
ดอกหอมมันหวาน
ตื่นเลย
ก็ยังรู้ว่าน้องตื่นมาทำไมมาซ้อมบ่
อืม
เริ่มงงละ
ซ้อมสี่โมงเช้า แต่ว่านอนแปดโมง
เดี๋ยวเดี๋ยว ซ้อมมาสี่โมงเช้านี่มันเที่ยงแล้วเด้
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อจบคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
พี่พี่แซมจะมาตอนไหน
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวินะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ